สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมแจ็คกุนซือนะครับ อยู่กับช่อง YouTube กุนซือคลับคลับของคนรักรถนะครับ คลิปนี้จะเป็นสไตล์ vlog นะครับ เป็นการอัปเดตพามาดูบรรยากาศการทำงาน แล้วก็พาเพื่อนๆ มาชมรถยนต์ยี่ห้อต่างๆนะครับ ที่เข้ามาใช้บริการที่ร้านนะครับ แล้วก็บางทีอาจจะพาไปอัปเดตข่าวสารเรื่องของวงการยานยนต์ การตกแต่งการ protection หรือว่าการดูแลรักษารถยนต์ หรือว่าการแต่งรถ modify วันนี้เริ่มจากบรรยากาศร้านกันก่อนเลย ห้องโน้น ติดฟิล์มกันรอยเลย Honda ซี อาร์ วี ตัวใหม่ ลูกค้าเข้ามาเก็บรายละเอียดฟิล์มก็กำลังบอกช่างให้แก้ยังไงชอบแบบไหนนะครับ แล้วก็ดูแลให้ โอเค มีปัญหามีเม็ดฝุ่นหลุด คิว ซี อะไรเราก็แก้ไขให้เราเปลี่ยนให้ลูกค้าอยากให้เปลี่ยนเราเปลี่ยน เอ อาร์ เราเปลี่ยนอย่างเดียว แก้ได้แก้ เปลี่ยนได้เปลี่ยน เพราะว่าฟิล์มกันรอยนะครับ ก็ปกป้องสีรถได้แล้วก็ต้องสวยด้วย ลูกค้าใส่ใจรายละเอียดมาก เราก็ดูแลให้ตามความต้องการของลูกค้านะครับ ต่อมาคันนี้ Toyota Commuter ม่วงน้อยคอยรัก อันนี้ก็ทำชุดใหญ่เหมือนกัน เคลือบเซรามิก ติดฟิล์มกันรอย แนวปะทะ แล้วก็เดี๋ยวรอติดฟิล์มกรองแสงกันนะครับ Fortuner Legender สีดำนะครับ ก็เข้ามา service พ่นกันสนิมสูตรน้ำของซิก้ากาดนะครับ แล้วก็ดูแลเสร็จให้เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็เหลือเรื่องของการดูแลสีรถนะครับ ก็กำลังคุยกับลูกค้าอยู่ว่าจะทำแบบไหน เรามาดูรถที่ไม่ได้ติดฟิล์มกันรอยกันดีกว่า ที่บอกว่าไม่ไม่ค่อยโดนสะเก็ดหินบางที ก็ แล้วแต่ความประสงค์ของลูกค้านะครับ บางคนซีเรียส บางคนไม่ได้ซีเรียส ถ้าไม่อยากให้รถเป็นรอย อยากดูแลรถง่ายๆ ยิ่งรถสีดำแบบนี้นะครับ ติดฟิล์มกันรอย ด้านข้างหน้าก็ช่วยป้องกัน protect สีรถได้อย่างดีเลย แต่บางคนไม่ได้ซีเรียส ฉันเปลี่ยนรถบ่อย ฉันเออ แค่เนี้ยเป็นรอยสะเก็ดหินอะไรอย่างเงี้ย ก็ไปเคลมสีรถเอา บางคนก็พึงพอใจแบบนี้ หรือว่าบางคนเป็นรถที่เป็นสีพิเศษที่ต้องเพิ่มเงิน อะไรเอ่ย ไม่เป็นรอย ปกติครับ ปกติของรถใช้งาน แต่ถ้าอยากเนี้ยบเนี้ยบต้องให้เราดูแล ไม่ว่าจะเป็นงาน car detailing หรือว่าเป็นเคลือบแก้วติดฟิล์มกันรอย ฟิล์มกรองแสง แดมรถยนต์ แล้วก็ออปชั่นเสริมต่างๆนะครับ พูดถึงออปชั่นเสริม อยากจะขอนำเสนอ present คันนี้เลย Tesla Model Y นะครับ อันนี้เข้ามา service นะครับ ก็เคยติดตั้งไปแล้ว ก็จะเป็นมีอะไรบ้าง ออปชั่น ที่ปกติไม่มี นี่ด้ามยก เนี่ยมีประตูดูดด้วย รถเดิมๆไม่มีนะครับ คันนี้ก็มีการติดตั้งเพิ่มไป ด้ามยกอัตโนมัติ ประตูดูด ด้ามยกตัวนี้มีออปชั่น เปลี่ยนสีได้ เปลี่ยนสีได้ด้วย สามารถเปลี่ยนสีได้ตาม ความชอบเลย นะครับ แล้วก็ประตูดูด soft close แล้วก็มีฝากระโปรงหน้าไฟฟ้าเดี๋ยวลองเปิดให้ดู เปิด ฝากระโปรงหน้าโช้คฝากระโปรงหน้าไฟฟ้านะครับราคาพร้อมติดตั้งก็อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน กว่าบาทนะครับประตูดูดพร้อมด้ามยกก็อยู่ที่อย่างละ สองหมื่น กว่าบาทครับผมก็จำราคาไม่ได้ก็สนใจก็ติดต่อสอบถามได้ในเพจ Auto Option นะครับโอเคคันนี้ออปชั่นเยอะเหมือนกันมีกระจกมองหลังเป็นกล้อง มีกระจกมองหลังเป็นกล้อง แล้วก็มีชุดแต่งเสริมความเท่ต้องบอกเลยว่าเท่มากๆก็จะเป็นไฟท้ายแบบ Full แอล อี ดี เป็นเส้นยาวนะครับเดี๋ยวผมลองเหยียบเบรกให้ดู หรือลองเปิดไฟให้ดูนะครับ หล่อบอกเลยหล่อแล้วก็มีชุดแต่ง diffuser ด้านท้ายนะครับตัวนี้เป็นแบบตัวเริ่มต้นเป็นแบบฟิล์มลายคาร์บอนนะครับแล้วก็คันนี้มีการ wrap ฟิล์มใสกันรอยทั้งคันเป็นเกรด ที พี ยู เราดูแลรับประกัน ห้า ปี วันนี้ลูกค้าไปเกิดเหตุเอ่ออุบัติเหตุไปเบียดมานิดหน่อยนะครับก็เดี๋ยวเราทำการแก้ไข ลอกฟิล์มแล้วก็ เปลี่ยนฟิล์มให้นะครับ จะบอกว่าติดฟิล์มกับเราเนี่ยเรามีการรับประกันให้ฟิล์มมีปัญหาหรือว่าบางทีเกิดเหตุอุบัติเหตุอย่างเงี้ยฟิล์มฉีกขาดจากการเฉี่ยวชนอะไรเงี้ยเออเรามีประกันเรามีการดูแล warranty ให้ก็คือเป็นการเปลี่ยนฟิล์มให้นะครับต่อมาคันนี้ บี วาย ดี Seal คนอื่นกำลังทำเรากำลังแก้แก้ยังไงเปลี่ยนฟิล์มกันชนหน้าครับลูกค้าก็ออกรถมาเอามาติดฟิล์มช่วงที่ลูกค้ามาติดฟิล์มพอดีว่าช่วงนั้นพายุเข้ามรสุมเข้าติดฟิล์มเสร็จแล้วก็รับรถเอารถไปใช้ลุยฝนฟิล์มก็มีการเปิดอ้าเผยอฟิล์มมันเปื้อนเยอะมันเปื้อนหนักแล้ววันนี้ก็พอดีลูกค้ามีเวลาเลยเอาเข้ามาแก้ไขเราเปลี่ยนฟิล์มให้ใหม่เลยครับไม่มีปัญหาขอเพียงแค่ลูกค้าเชื่อใจเราแล้วก็ไม่ต่อราคากับเรานะครับโอเคเรายินดีดูแลให้บริการเสมอคุณใช้รถให้เต็มที่เราดูแลให้เต็มที่เหมือนกันนะครับเพียงแค่คุณจ่ายเงินแล้วก็มีเวลาให้เราสองคันนี้ก็เป็นงาน service งานดูแลหลังการขายการ service ทุกหกเดือนนะครับก็เราก็จะล้างทำความสะอาดสลายคราบแล้วก็ดูแลสภาพสีผิวภายในห้องเครื่องคิ้วยางดำขอบพลาสติกต่างๆให้ใหม่เหมือนกับวันแรกเลยนะครับแล้วก็มีการเคลือบซ้ำมีการขัดใหม่เคลือบซ้ำให้นะครับก็ อาจจะใช้เวลานานหน่อย ถ้าเป็นคนที่รักรถอยากจะให้รถมีสภาพใหม่สมบูรณ์ก็ใช้เวลาให้เวลากับรถนิดหนึ่ง คลิปนี้ไม่มีอะไรมากก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ